World Wide Life ยังเกาะติดสถานการณ์การสู้รบในพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่เป็นสองสมรภูมิที่เกี่ยวข้องกับคนไทยจริงๆนั่นแหละครับ แม้ว่าในพม่า คนไทยจะได้รับการอพยพจนกลับประเทศในชนิดที่แทบจะทั้งหมดแล้วนะครับ ล่าสุดก็กลับมา สองร้อย กว่าคนแล้ว แต่ว่ายังเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับไทยอย่างปฏิเสธไม่ได้อยู่ดีแหละครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องลืมไม่ได้นะครับว่าพม่าเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับไทย สองพัน กว่ากิโลเมตรนะครับ คนที่บอกว่าสถานการณ์ในเพื่อนบ้านไม่เกี่ยวข้องกับเรา เราอย่าไปยุ่ง ผมคิดว่าอาจจะต้องมีการประเมินในลักษณะที่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราคงจะต้องทำความเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแหละครับ เพราะด้วยความที่ประเทศติดกัน สองพัน กิโลเมตรขนาดนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในพม่า ไม่ว่าจะดีจะร้าย ย่อมส่งผลดีหรือส่งผลร้ายต่อประเทศไทยไม่มากก็น้อยนะครับ อยากให้ทุกคนลองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ไม่ต้องไกลครับ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาเราเห็นภาพชัดนะครับ ว่าความไม่สงบในพม่าส่งผลให้มีค่ายผู้หนีภัยจากการสู้รบ มีผู้หนีภัยข้ามพรมแดนจากพม่าเข้ามาไทยหลักล้านคนนะครับ และนี่คือภาพที่เรากังวลว่ากำลังจะเกิดขึ้นซ้ำรอยเดิมหรือไม่หลังจากในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา สถานการณ์ผู้หนีภัยจากการสู้รบดูมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น แต่ว่าทุกอย่างก็กลับมาน่ากังวลจากการรัฐประหารโดยพลเอกอาวุโสมินอองหลายเมื่อกว่า สอง ปีก่อน ภาพที่เรากังวลอยู่ในตอนนี้คือภาพที่หลายคนกำลังจับตาว่า ภาพของค่ายผู้หนีภัยจากการสู้รบ ภาพของชาวพม่าที่ทะลักข้ามพรมแดนมาอยู่ฝั่งไทย หลักล้านคนจะเกิดขึ้นเหมือนเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนหรือเปล่า เราพยายามเกาะติดเรื่องนี้นะครับ เพื่ออย่างน้อยที่สุดให้ทุกคนที่ร่วมกันดูแล้วก็คิดตามคิดต่อสถานการณ์โลกกับ World Wide Life ได้ชวนคิดชวนคุยกันว่าสถานการณ์ที่พม่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วสถานการณ์จะเดินหน้าไปสู่จุดไหนต่อ วันนี้ขอบอกอย่างนี้นะครับว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงความคืบหน้าในพื้นที่เท่าไหร่นัก แต่ว่าอยากชวนทุกคนมองภาพไปข้างหน้าในเชิงของการตั้งข้อสังเกตกันครับ อย่างที่บอกตอนต้นรายการนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราพูดคุยกับอาจารย์ลลิตาหานวงศ์แล้วก็เป็นการพูดคุยที่อยากชวนทุกคนที่ยังไม่ได้ฟังไปฟังจริงๆนะครับ เพราะว่ามีหลายประเด็นที่น่าจะไฮไลท์แล้วก็ตามต่อ หนึ่งในนั้นก็คือบทบาทท่าทีของจีนต่อสถานการณ์การสู้รบในพม่าตอนนี้ อาจารย์ลลิตาบอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่รัฐฉานทางตอนเหนือเนี่ยมันปฏิเสธอย่างหนึ่งไม่ได้ว่าจีนไฟเขียวให้กองกำลังร่วมของกลุ่มชาติพันธุ์โจมตีกองทัพพม่าหรือไม่ คำถามนี้จะนำไปสู่เรื่องอื่นด้วยนะครับคำถามนี้จะนำไปสู่เรื่องอื่นเช่น และแบบนี้ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลจีนกับรัฐบาลทหารพม่าจะเป็นอย่างไรต่อกันแน่ รัฐบาลทหารพม่าจะพอใจหรอ กับการที่จีนไปสนับสนุนกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์แบบนั้น เรื่องนี้วันนี้ แม้จะไม่ได้มีคำตอบ แต่ว่ามีสัญญาณ ให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดเจนแจ่มแจ้งมากขึ้นนะครับเพราะว่าในวันนี้ เรายังมีมิติที่จะขยายความต่อ ก็คือสัญญาณ ที่ดูเหมือนว่ารัฐบาลทหารพม่าก็จะมองว่าจีนกำลังสนับสนุนกองกำลังร่วมกลุ่มชาติพันธุ์ ให้สู้รบกับกองทัพพม่าหรือเปล่า สัญญานี้ไม่ได้ออกมาตรงๆจากรัฐบาลทหารพม่านะครับแต่ว่าออกมาผ่านการเคลื่อนไหวการประท้วงของฝ่ายที่ระบุว่าสนับสนุนรัฐบาลทหารพม่าปรากฏว่าฝ่ายนี้ได้มีการรวมตัวประท้วงด้านหน้าศูนย์ราชการที่นครย่างกุ้ง แล้วก็ไปรวมตัวประท้วงด้านหน้าสถานทูตจีน ในพม่าที่นครย่างกุ้งด้วยนะครับนี่เป็นรายงานที่เราขออ้างอิงมาจากอิราวดีนะครับสื่อภาษาอังกฤษในพม่าเผยแพร่ภาพที่ระบุว่าเป็นการประท้วงของฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลทหารพม่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ย้ำนะครับเป็นการประท้วงของฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลทหารพม่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ผู้ประท้วงกลุ่มนี้มาในนามสหภาพพระสงฆ์ผู้รักชาติแห่งย่างกุ้ง ผู้ประท้วงบางส่วนเป็นพระสงฆ์ชัดเจนนะครับกลุ่มผู้ประท้วงออกมาชุมนุมในครั้งนี้ได้มีการถือป้ายแสดงความไม่พอใจรัฐบาลจีนอย่างชัดเจนครับอ้างว่าจีนได้ขายอาวุธให้กับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อเอามาสู้รบกับกองทัพพม่า รวมทั้งชี้ว่าจีนสนับสนุนกองกำลังประชาชนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าด้วย โดยในการประท้วงผู้ประท้วงคนหนึ่งได้กล่าวโจมตีรัฐบาลจีนอย่างรุนแรงเลยครับ ระบุว่าประเทศจีน คุณอย่าทำลายพม่า ด้วยการสนับสนุนอีกฝ่าย อย่าทำลายประเทศของเรา ไม่เช่นนั้น เราจะตลบหลังคุณเอง ขณะที่ในอีกช่วงหนึ่งครับผู้ประท้วงยังตะโกนวิพากษ์วิจารณ์จีนด้วยนะครับบอกว่ารัฐบาลจีนกำลังแทรกแซงกิจการภายในของพม่าครับ ผู้ประท้วงบางส่วนยังกล่าวหาว่าจีนมีผลประโยชน์จากการสนับสนุนกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ผ่านการที่ฝ่ายชาติพันธุ์ขายแร่หายากหรือว่า rare earth ให้กับจีน ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับแล้วก็เป็นจุดที่อย่างที่ผมพูดเมื่อต้นรายการเนี่ยเลยครับข้อกล่าวหาที่ผู้ประท้วงซึ่งเป็นฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลทหารพม่า กล่าวหาจีนแล้วบอกว่าจีนกำลังแทรกแซงกิจการภายในของพม่าเนี่ยเป็นข้อกล่าวหา ที่เสียดแทงไปถึงใจกลางหัวใจของทางการจีนเลยนะครับถ้าใครติดตามสถานการณ์มาตลอด จุดยืนท่าทีของจีนต่อเรื่องต่างๆในโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม จุดยืนของจีน คือจีนมักจะบอกว่าจีนไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นเลย แต่ผู้ประท้วงกลุ่มนี้เป็นผู้ประท้วงที่สนับสนุนรัฐบาลทหารพม่า บอกว่าจีนกำลังแทรกแซงกิจการภายใน ของพม่านะครับ แน่นอนนะครับว่าการชุมนุมประท้วงแบบนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราพูดถึงประเทศที่ปกครองด้วยรัฐบาลทหารนะครับ การปกครองรัฐบาลทหารอย่างที่เราพอจะทราบพอจะนึกออก การประท้วงแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆหรือเป็นอิสระขนาดนั้นนะครับขณะเดียวกันเว็บไซต์อิราวดียังตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับว่านี่เป็นการประท้วงที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลจีนอย่างตรงไปตรงมาเป็นครั้งแรกๆทั้งๆที่อาจมีคนจำนวนมากมองว่ารัฐบาลจีนน่าจะเป็นพันธมิตรที่สำคัญของรัฐบาลพม่ามากกว่า อีกข้อสังเกตที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลพม่าได้ปล่อยให้ผู้ประท้วงเดินขบวน ไปชุมนุมที่สถานทูตจีนประจำพม่าด้วยนะครับ นี่เป็นท่าทีที่ปกติแล้วรัฐบาลพม่าแทบจะไม่เคยปล่อยให้เกิดขึ้นมาก่อนเพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลพม่าเองก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยง การกระทำใดก็ตามที่อาจจะเป็นการบั่นทอนความสัมพันธ์ ระหว่างจีน กับพม่านะครับ คำถามที่ตามมาก็คือตกลงจีนมีความสัมพันธ์กับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ถึงขนาดที่สนับสนุนอาวุธเพื่อต่อสู้กับกองทัพพม่าเหมือนกับที่ผู้ประท้วงที่หนุนรัฐบาลทหารกล่าวหาหรือไม่ เรื่องนี้เรายังไม่มีข้อมูลที่จะตอบได้ตรงๆขนาดนั้นนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราได้เห็น ความสัมพันธ์บางอย่างที่เชื่อมโยงกันระหว่างกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่ก่อเหตุโจมตีกองทัพพม่าในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือ กับรัฐบาลจีนเราเห็นความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น เพราะว่ากองกำลังร่วมกลุ่มชาติพันธุ์กับรัฐบาลจีนดูเหมือนจะมีบทบาท เข้าไปปราบปรามเครือข่ายจีนเทาและก็แก๊งอาชญากรรมออนไลน์ในพื้นที่ชายแดนจีนพม่าที่บรรดากลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้มีเขตอิทธิพลอยู่นะครับ โฆษกกองกำลังโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ เปิดเผยกับ วี โอ เอ สื่อที่ได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐครับ บอกว่ารัฐบาลจีนเริ่มเข้ามามีบทบาทในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ในพื้นที่รัฐฉานทางตอนเหนือตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยที่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ก็ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินการของจีนเพื่อปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมที่มีการหลอกลวงและค้ามนุษย์คนจีนด้วย โฆษกกองกำลังโกก้างยังระบุด้วยนะครับว่าท่ามกลางแรงกดดันจากจีนที่ต้องการเข้ามาปราบปรามเครือข่ายจีนเทาที่หนักขึ้นแต่ว่ากองทัพพม่าและก็เครือข่ายของกองทัพหนึ่งในนั้นก็คือกองกำลังป้องกันชายแดนหรือว่า บี จี เอฟ ไม่สามารถตอบสนองต่อความปรารถนาของจีนได้ครับ โดยเฉพาะกองกำลัง บี จี เอฟ เนี่ย ถูกมองว่ามีความกดดันที่จะต้องไปปราบหัวหน้าเครือข่ายจีนเทาในพื้นที่ ก็เลยทำให้เป็นหน้าที่ของกองกำลังชาติพันธุ์ที่เข้าไปจัดการตรงนี้นะครับ มีความเห็นจากเจสันทาวเวอร์ผู้อำนวยการฝ่ายพม่าของสถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นองค์กรคลังสมองที่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลอเมริกัน วิเคราะห์สถานการณ์ในพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ บอกว่าเมื่อกองกำลังชาติพันธุ์เข้าไปมีบทบาท ปราบปรามเครือข่ายจีนเทาหนักขึ้น แล้วก็นำไปสู่ปฏิบัติการโจมตีกองทัพพม่านั่นก็คือปฏิบัติการ สิบ ยี่สิบเจ็ด พ่วงไปด้วยเนี่ยก็ยิ่งสร้างความกดดันให้กับกองทัพพม่ามากขึ้น ภาพที่ออกมาในตอนนี้จึงเป็นภาพที่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์รับบทบาทในการทำลายเครือข่ายจีนเทาครับ ขณะที่กองทัพพม่าก็เป็นผู้ที่ปล่อยตัวเหยื่อ หรือว่าผู้ก่อเหตุแล้วก็นำส่งกลับไปที่ประเทศจีน ตรงนี้นี่เองครับที่ทำให้อย่างน้อยที่สุดเราเห็นความเชื่อมโยงว่า รัฐบาลจีนดูเหมือนจะร่วมมือกับกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่รัฐฉานทางภาคเหนือ ในการปราบปรามเครือข่ายจีนเทาหรือไม่ แล้วก็มีการมองว่ากองทัพพม่าเอง หรือว่ากองกำลังที่เชื่อมโยงกับกองทัพพม่าในพื้นที่รัฐฉานตอนเหนือ ดูเหมือนว่าจะไม่มีประสิทธิภาพพอในการทำตามสิ่งที่ทางการจีนปรารถนา ก็คือต้องไปปราบปราม เครือข่ายจีนเทาในพื้นที่นะครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานถึงขั้นว่า ฝ่ายกองทัพพม่าเนี่ยได้ไปสังหาร พลเรือนจีน ที่ถูกหลอก จากเครือข่ายจีนเทาแล้วก็ไปทำงานในพื้นที่รัฐฉานทางภาคเหนือด้วยนะครับ แล้วก็จุดที่พลเมืองจีนถูกหลอกเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดที่มีความเชื่อมโยงกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลทหาร รายงานระบุว่าการสังหารพลเมืองจีนที่เกิดขึ้น โดยกองกำลังที่อาจจะเป็นกองทัพพม่าเนี่ยทำให้จีนไม่พอใจอย่างมากนะครับ น่าจะมีคนจีนเสียชีวิตจากการสังหารมากถึง หกสิบ คน นอกจากนี้น่าจะมีเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองที่แฝงตัวอยู่ในขบวนการ เพื่อสืบข่าวจีนเทาเสียชีวิตจากการสังหารของกองทัพพม่าด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นและดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายจีนเทานี่นะครับ สอดคล้องกับข่าวล่าสุดที่เผยแพร่ โดยสำนักข่าวซินหัวสื่อทางการจีนเลยครับ บอกว่าทางการจีนได้มีการรับตัวผู้ต้องสงสัยก่อเหตุหลอกลวงออนไลน์จากประเทศพม่า มากถึง สามหมื่นหนึ่งพัน คนเลยนะครับ นี่เป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยนะครับ โดยซินหัวให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ผู้ต้องสงสัยเหล่านี้ถูกส่งมอบตัวมาจากพื้นที่ทางตอนเหนือของพม่า โดยในช่วงหนึ่งรายงานของซินหัวสื่อของทางการจีนเนี่ยนะครับ ก็เป็นรายงานที่สอดคล้องกับการเปิดเผยของโฆษกกองกำลังโกก้างที่ให้สัมภาษณ์ วี โอ เอ ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ ซินหัวพูดตรงกับรายงานของ วี โอ เอ ที่ระบุว่าปฏิบัติการกวาดล้างเครือข่ายจีนเทาในพื้นที่พม่าเนี่ย จีนเริ่มมาตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายน ซินหัวระบุว่าทางการจีนได้ร่วมมือกับหลายหน่วยงานของพม่านะครับ แต่ว่ารายงานของซินหัวตรงนี้น่าสนใจมากก็คือไม่ได้มีการระบุรายละเอียดว่าหน่วยงานที่จีนไปร่วมมือเพื่อปราบจีนเทาในพื้นที่ทางตอนเหนือของพม่าเนี่ย เป็นหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานของรัฐบาลทหาร หรือว่าเป็นหน่วยงานอื่นๆที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐกันแน่ ไม่ได้มีการพูดถึงว่าเป็นหน่วยงานอะไรนะครับ อย่างไรก็ตามสื่อของจีนรายงานว่าปฏิบัติการปราบจีนเทาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี คำถามที่อาจจะต้องมองต่อจากนี้ก็คือตกลงแล้วจีนจะเอายังไงต่อกับพม่าครับ จะเดินเกม มีความสัมพันธ์ ทั้งสองฝ่าย เล่นสองหน้า มุมหนึ่งจีนก็ต้องมีความสัมพันธ์กับรัฐบาลทหารพม่า แต่ว่าอีกมุมหนึ่ง จีนก็ต้องมีความสัมพันธ์กับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่ตามรายงานระบุว่ามีส่วนช่วยในการปราบเครือข่ายจีนเทา มีส่วนช่วยในการปราบเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ในพื้นที่ รัฐฉานทางภาคเหนือหรือไม่ ตกลงแล้วจีนจะต้องมีบทบาทมีความสัมพันธ์ กับพม่ากลุ่มไหนกันแน่ มีการวิเคราะห์จากถันซอไนครับเป็นนักวิเคราะห์ชาวพม่าที่ติดตามความสัมพันธ์พม่าจีนบอกว่าในตอนนี้จีนกำลังตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับ เขาอธิบายเพิ่มเติมว่าจนถึงตอนนี้จีนก็ยังไม่มั่นใจ ว่าตกลงแล้วใครจะชนะ ในการสู้รบตรงนี้กันแน่ จีนก็ไม่มั่นใจว่ากองกำลังร่วมกลุ่มชาติพันธุ์ที่สู้รบกับกองทัพพม่าในพื้นที่รัฐฉานทางภาคเหนือกองกำลังร่วมกลุ่มชาติพันธุ์ที่เคยมีบทบาทสำคัญในการช่วยจีนปราบจีนเทาเนี่ย จะชนะ ในพื้นที่รัฐฉานทางตอนเหนือได้อย่างเบ็ดเสร็จหรือเปล่า ขณะเดียวกันถ้าจีนมองไปที่รัฐบาลทหารพม่าก็อย่างที่เรารายงานแหละครับสิ่งที่จีนเห็นก็คือรัฐบาลทหารดูพม่าดูเหมือนจะไม่สามารถดำเนินการช่วยปราบจีนเทาได้แบบที่จีนปรารถนาเอาไว้ได้ ก็คือจีนเห็นแล้วว่ารัฐบาลทหารพม่านั้นดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยปราบจีนเทาในพื้นที่ตามที่จีนต้องการได้มากนักนี่ยังไม่รวมการที่มีการพูดถึงว่าเผลอๆเครือข่ายจีนเทาเนี่ยจะมีส่วนเชื่อมโยง กับบุคคลในรัฐบาลทหารพม่ากับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกองทัพพม่าด้วยซ้ำนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่หลายคนมองว่าจีนกำลัง กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับว่าตกลงแล้วจีนควรจะต้องวางบทบาทอย่างไรกับสถานการณ์ในตอนนี้ จะเดินหน้าความสัมพันธ์ แบบสองฝ่ายเล่นสองหน้ามีความสัมพันธ์กับรัฐบาลทหารพม่ากับกองกำลังชาติพันธุ์ด้วยหรือไม่ หรือว่าจะต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ท่ามกลางสถานการณ์ในพม่าตอนนี้ ที่อย่างที่เรารายงานไปนะครับว่าฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลทหารพม่าเองเนี่ย ก็ตั้งคำถามถึงจุดยืนกับท่าทีของจีนมากขึ้นเรื่อยๆแถมมองไปด้วยซ้ำว่า จีนเนี่ยกำลังช่วยกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในการโจมตีกองทัพพม่า มองไปถึงขั้นว่าจีนกำลังแทรกแซงกิจการภายใน ของประเทศพม่าแล้วถึงขั้นบอกเลยว่า ถ้าจีนยังทำแบบนี้ระวังจะเจอตลบหลัง
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.